สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจพบกับเพจ Isuzu Mahanakorn สาขาเพิ่งมีตัดใหม่อีกแล้วนะครับผม SC ปิงปอง เดี๋ยววันนี้เรามาส่งมอบรถยนต์นะฮะเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวนิดนึงชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อบิวครับ
น้องบิวนะ น้องเจนนะน้องบิวตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่น้อง
เป็นพนักงานบริษัทครับพี่
พนักงานบริษัทครับ มาออกรถก็วันนี้วันดีนะวันที่5นะออกรถ
ใช่ครับ
เป็น V-Cross นะขับเคลื่อน4ล้อเลยนะครับเป็นยังไงบ้างน้อง ได้รับรถตามกำหนดไหม
อ๋อก็ได้ตามกำหนดครับ
ตามกำหนดระยะเวลานะตามกำหนดระยะเวลา ก็แล้วเป็นยังไงบ้างรถสวยไหมถูกใจไหมครับ
ก็สีก็ถูกตามที่ต้องการไว้ครับ
เป็นสีเทาแลมโบนะตัวนี้เป็นตัวที่หากันเลยนะ
ใช่ครับ ครับ
ก็จองรถประมาณสักเดือนหนึ่งนะไม่ถึงเดือนดีเดือนหนึ่งนะประมาณเดือนหนึ่ง
ก็ ประมาณนั้นครับ ครับผม
ก็ได้รับรถตามกำหนดนะครับแล้วก็ จบตามโปรไหมน้อง
ตามโปรเป๊ะทุกบาท
ตามโปรนะตามโปรนะโอเคก็เป็นรีวิวสั้นๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถนะครับแล้วก็ขอถ่ายรูป
ครับผม
แสดงความยินดีด้วยกันหน่อยอ่ะกดไลค์นิดนึง
ครับ